สวัสดีครับพี่น้องผู้พากับนนท์ชนนท์ลำเพลิน Official ครับ พบปะกันย่ามค่ำพี่น้องมื้อนี้นะครับ วันนี้ นะครับซ้อมกลางคืน นะครับ3 ทุ่ม นะครับพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศก่อนนะครับบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับ บรรยากาศตอนค่ำๆมันจะเป็นไหนตอนนี้ก็ ทีมงานนะครับศิลปินเราก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับรถเต็มอายะเลยพี่น้อง ตอนนี้คือรถเต็มอายะรถเต็มอายะนะครับตอนนี้ ครับตอนนี้ก็ รอครับตอนนี้ก็รอคุณครูรอ ทีมศิลปินทีมงานของเรานะครับ บรรยากาศเย็นๆครับพี่น้องครับบรรยากาศเย็นๆบรรยากาศเย็นๆเพราะว่า ฝนตกครับฝนตกบรรยากาศฝนตก พี่น้องครับ
แรงมาก แรง นี่คือปิยพรหนูอาบน้ำคู่มือเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เห็นว่าหนูแหล่หนูก็อาบน้ำ
อันนี้สามีหนูนะคะไม่ต้องดู
โอเคครับอุ๊ย โอเคครับพ่อครับอาบน้ำบ่ครับพ่อ
เลือกเอาจะเอา อาบน้ำ
อะไรนะพูดใหม่สิ
ครับผม
สามีแม่หมดวงแล้วมั้งตอนนี้น่ะ
อัน ยาไปเมื่อกี้คือพ่อค่ะ
อันนี้
อันยาไปคือพ่ออันนี้คือสามีค่ะ
มีการเลือกอีก
บอกบางทีกำลังงานเขามาสวยแบบใช่แบบซับเปลี่ยนอันหนึ่งนะเปิดอันนึงเลย
กัลยาณคน
อันนี้คือพ่อค่ะอันนี้คือผัว
แต่ละตัวเราเถียงบางหนาแล้วดู
กัลยาณคนเข้าใจผิดว่าเป็นพ่อ ว่า
พ่อตัวเราอยู่บ้านเดี๋ยวก็ข่อยนั่น
นั่น อ๋อ
บ้านเราก็มีสี่เสากันอยู่ไหม
อุ๊ย ใคร
รวมค่ะ
ขึ้นหน่อยเสาเถอะเนาะ
เอาเสาเดียวก็บ่ได้เนาะ
แม่รัก
รวมนะครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์ทางนี้ไลฟ์สดอยู่
ปิยพรอาบน้ำปีละครั้ง
อันนี้
โมเมนค่ะสอง อันนี้ไปอาบดูมันเปียงน้ำเปียงไฟ
เจ๊กุ้งคนสวยก็อันนี้เป็นร้านค้าเจ๊กุ้ง
ยังไม่กินค่ะแม่รักแม่รักแม่รักของแม่รักอยู่ที่200
นะครับ
คะแนนนะคะเดี๋ยวให้น้อง
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศหลังเวทีครับ รวมราคารวมราคา
รวมแล้ว
<laughs> รวมราคา ครับบรรยากาศบรรยากาศ โห สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับแม่ครับครับแม่ปื๊ดโซ หมูกระทุตัวนี้ไหม ห้วย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
คือว่าสิอาบน้ำ
มาสิอาบน้ำนั่นแหละมาพ่อหมูกระทะ
โอ้ <laughs> พี่น้องหลักฐานกับตะกร้าอาบน้ำมาแต่ว่าบ่อาบ
ง่ายมาพ่อหมูกระทะง่ายก็ได้สิกินหมูกระทะน้ำเพิ่นก่อนนะแม่นุ้ย
โอ้ยก็เลยบ่ทันอาบซ้ำพี่น้อง
เราไปอย่าปุ่นมา
ก็ไปยาปนมาก็เลยหลองจะหน่อย
ไปอย่าปุ่นมา โอ้ยเนาะ
บรรยากาศหลังเวทีครับหมูกระทุหมูกระทุนะครับผม
แม่แหลมเราก็บ่อยู่
ยาเหรียมยังไม่มา
เที่ยวเราไปเที่ยวเราประกันเมื่อเราไปธุระ
เราไปทะลุอยู่ยังไม่มาครับ
บอกว่าอีกสามเขาเคลียร์ไปเรื่อยๆเดี๋ยว
พี่น้องมันตัดเสียตัดเสียหอมห้วยห้วยพี่น้องหอมปื๊ดครับเนี่ยครับ
มา
มาทีหลังไม่หมูมันท่านได้สุกง่ายตาไล่
พ่อเฮิมนี่สัตว์เลยมันแบบ
ว่ามันสุกแล้วมันเหนียววันเนี่ย สร้างมันเถาะถ้าเขากินจุเขาก็กินดอก
แม่นอยู่ตั้งแต่จุก็กินดอก
เอ้า อยู่นี่มีเครื่องซักผ้าติ
แม่นครับหยอดเหรียญพ่อ
เลอ
คือแบบว่าอำนวยความสะดวกมากครับ
โอ้ยก็จะไปซักเลยแต่ของก็มีอยู่แต่ว่ามันเห็นบ่
อย่าว่าบ่รู้จักตอนมาอยู่นี่มาโดนแล้วอย่าว่าบ่รู้จักว่ามีเครื่องซักผ้า
บ่รู้เด้นี่
โอ้ย
ซักตลอด23 ชั่วโมง
ทั้ง24 โลด
เออ
<laughs>
ผู้ใดเอาลง ดิ
ปานนั้นพุ่นยังบ่อยู่
เออ เขาก็หยอด20 บาทก็ซัก จนแล้วมันปั่นให้พร้อมเรียบร้อย
แม่นครับ ถัง40บ่แม่นซักได้ผ้าห่มพู้นบ่ซักได้ผ้าห่มใหญ่ก็ซักได้ถัง40
20ก็ซักได้ป่ะผมเนี่ย
ผ้าห่มนวม
จักกิโลมันต้องเบิ่งว่าจักกิโล
ครับ
มาไม่ยา ไม่เบียดปากมันล่ะมันคือบ่อือตกรถ
3 ทุ่มบ่แม่นติมันลั่นแม่นบ่
ครับ3 ทุ่ม
ตลกเฮาก็เอาตามนั้น
คือบรรยากาศได้มากครับ
แล้วก็ไปนั่นมัน
กินอยู่ไสพี่น้องผมบ่กินอยู่หน้าห้องน้ำ
ออกให้เราออกที่หลัง
กินหมูกระทะหน้าห้องน้ำครับพี่น้อง
เขาเมาแล้วว่าซั่น
มันต้องบริยากแต่ง
ตัว
แม่นให้ตัวไปเด็ดตัว
บรรยากาศดีดี
ตาม ไปเอา
ถ้ามันบ่กล้า
พาพี่น้องเลาะเลาะเลาะ
กันว่า
นะครับเลาะเลาะ เลาะร้านค้าครับร้านค้า
แม่โสเห็นไหมน้องเอมี่เราฝากไปแล้วนะ สรุปว่าจะเป็นมาเป็นผัวหรือว่าจะให้เป็นเมีย
อุ้ย เปลี่ยนกันได้ป่ะครับ
ไงนนท์เอาดีๆไม่ถ้าพี่จะเป็นผัวก็เป็นผัวเลย
เปลี่ยนกันแบบอาทิตย์ละ ถ้าเป็นก็เป็นเลยไม่ต้องเปลี่ยน
ถ้าเป็นก็เป็นเลยไม่เปลี่ยน
อุ้ย
จะเอาดีๆไหม
เดี๋ยวขอคิดก่อนได้ไหมครับ
ไม่ต้องคิดค่ะ
ว้า
ตอบมาเลย
ไม่ให้คิดด้วยไม่ให้คิดด้วยตอบเลย
แล้วหลักแม่มาทางมีต้นเดียวนึง
ถ้าไม่เอาตอนนี้หนูจะเอานักดนตรีทำผัวนะ
อุ้ย <laughs> มันแม่นร้อยแล้ววะ <laughs> มันแม่นร้อยแล้ววะ
เป็นร้อยละบ้าง
ลอยจังแดงผมก็มีผู้เดียวถามแล้วก็มีผู้เดียวมีผู้อื่นได้อยู่ใส่
<laughs>
แล้วผู้เดียวเป็นยังไง
เจ้าเห็น ผู้เดียวประเดี๋ยวยังคุ้ม
แต่ถ้าพูดเดียวเนี่ยก็
โอ้ ผู้เดียวก็เมื่อยแป๊ะตายอยู่เดี๋ยวนี้
นี่ครับพี่น้อง เจ๊กุ้งอำนวยความสะดวกนะครับมีทุกอย่างเลย
เมื่อยแป๊ะตายเมื่อยอย่างเสียหนู
เมื่อยหาเงินให้มันใส่
มันเป็นเมื่อยนั่นมันเป็นเมื่อยหาเงิน
บอกเขาบอกว่าขายของมาอย่างนี้คือขายของให้ผู้ชายใส่ไหมกำไรกับให้ผู้ชายใส่เบิร์ด ตามความคิดเขาเจ้าแม่หลายๆคนบอกทำไมขายของเอาโอเคกำไรกับให้ผู้ชายใส่
ครับดีแล้ว
ทั้งที่ความจริงก็นั่นแหละค่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ <laughs>
อย่าไปเคยจังหลายค่ะ
ครับไม่คิดอะไรแล้วก็สนุกสนุกสบายสบายชิวๆใช่
เพราะพรุ่งนี้มันก็แจ้งแล้วไหม
พรุ่งนี้ก็แจ้งแล้วจริงๆจริงๆจริงๆ
พรุ่งนี้ก็แจ้งแล้วไง
น้องสาว
มันต้องผ่านไปสิหลับตาตื่นมาเราก็ต้อง
ต้องผ่านไป
มันเฮ็ดกินมันเลย
ใช่
คือหอดแล้ว กับเขาวเพิ่นเฮ็ดอยู่ไม่จงไว้หากันแบ่งให้
บอกเขาสงสาร เพราะว่าอยู่เฮือนกับมีแต่ว่าอกหักกับอะไรอย่างนะ ยังวะ
เดี๋ยว
คุณหนึ่งก็อกหักคุณหนึ่งก็อกหัก
เอาหาอีกหนึ่งเขาว่าไม่กิน
อุ๊ย อ๋ออันนี้ว่าอะไรเขาว่าไม่กิน
บออลิสาอกหัก
อ๋อ
ไอ้บอกว่าไม่กิน
เอาก็บ่เห็นนางมื้อนี้ไปไสบุ
เดี๋ยวมา
เอาเดี๋ยวมา
กลับบ้านไปหาเมีย
โอ้
นั่งไปคอนเทนต์แบบคุณหนึ่งก็อกหักคุณหนึ่งก็เขาไม่กินอยู่นะ
คอนเทนต์ไปคอนเทนต์ เออๆ
คอนเทนต์ซุ่มอันเออออกกับเออเป็นอีหลี
<laughs>
อย่าเหมือนไอ้อุ๋ยเด้อถามหาปินเพชร
โอเคครับ
ผู้ใดถามหาปินเพชร
โอเคครับพี่น้องเรานะครับ กับบรรยากาศหลังเวทีเบาๆนะครับทักทายนะครับ ทักทายกับทีมงานของเรานะครับ ตอนนี้เราก็ รอตอนนี้คุณครูเริ่ม รวมแล้วรวมกับ ทีมแดนเซอร์นะครับทีมแดนเซอร์ น้องๆแดนเซอร์แล้วก็ขึ้นบนเวทีแล้วตอนนี้ เราก็สิละ นะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่หน้าเวทีครับพี่น้องแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะให้นะครับ ยังบ่สามารถที่สิให้พี่น้องนะครับเบิ่งได้นะครับตอนนี้ก็ รอเซอร์ไพรส์จากบอสนะครับผมรอเซอร์ไพรส์จากบอสรับรองว่าปีนี้อลังการงานสร้างแน่นอนครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ววันที่21กันยายนนี้ครับมาได้มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่สนามกีฬากลางบ้านแพงครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับสำหรับพี่น้องท่านใดมาบ่ได้ครับอยากให้กำลังใจก็ เข้าในไลฟ์สดกลุ่มปิดครับนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ราคานะครับกลุ่มปิดแค่149 บาทเท่านั้นครับพี่น้องอย่าลืม เด้อพี่น้องเด้อเข้ามาให้กำลังใจเด้อนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องครับใกล้เปิดวงแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีน้องเงาะเงาะครับ
ไอ้ไผ่วงศ์สุนทรสวัสดีครับ
ครับผมนี่ครับนี่พระเอกปีนี้แหละเราเป็นพระเอกปีนี้
พระเอกบ่โอ้ขอบคุณครับผมเดี๋ยวผมหาสูตรเผ็ดใส่ก่อนเด้อ
พระเอก แม่น โอเคๆๆโอเค
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับนะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามขอบพระคุณหลายๆพี่น้องครับจั่งใดก็ฝากอีกจักคนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมึงเตรียมจะถือด่าอยู่แล้วอยู่เฮียนน่ะ
สวัสดีครับ